คือจริงๆมันแป๊บเดียวนะฮะ <laughs> มันอาจจะเป็น 10 นาทีที่เราได้เห็นเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของโครงการที่เดินเข้ามาในโครงการแล้วรู้สึกมีความสุขกับมันเนี่ย วินาทีนั้นคือความสุขที่สุดของอาชีพสถาปนิก เราสองคนเคย ทำงานที่อเมริกามาประมาณ 16 ปีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ย้ายกลับมาที่เมืองไทย แล้วก็ก่อตั้งบริษัทพอดีไซน์นะฮะ คือจริงๆชื่อก็ลงตรงตัวนะครับ ก็คือ เป็นคำว่าพอดีสมาร์ทกับคำว่าดีไซน์ ก็คือเราพยายามจะออกแบบให้มันเกิดความพอดี
คำถามแรกเลยเวลาเราเริ่มออกแบบทุกอันเขาก็จะแบบถ้าเป็นเราเราชอบไหม We build happiness เหมือนเราอยากสร้างแค่สิ่งเดียวให้ลูกค้าเลยคือความสุข เราอยากทำทาวน์โฮมที่ได้บรรยากาศของบ้านเดี่ยว เราอยากให้มันมี ventilation เราอยากให้มันมีการเชื่อมต่อของ space ภายในกับภายนอกทาวน์โฮมปกติเนี่ยมันจะมีพื้นที่แค่หน้ากับหลังในการที่จะรับแสงหรือรับลม คือพื้นที่มันจะแคบแล้วก็ ข้างในก็จะมืดๆไม่ได้รับลมเปิดลมหน้าต่างทุกห้องนอนก็จะมีหน้าต่างข้างเดียว แต่ในกรณีของ Glam เนี่ยเรามีการเปิด Open Court ด้านในเพื่อให้มีเกิดความ privacy เพื่อให้มีการ ให้มีอากาศถ่ายเท เพื่อให้สามารถปลูกต้นไม้ได้ ให้มีวิวจากภายในอะไรเงี้ยค่ะ
คำว่า outside in inside out เนี่ยถ้าในแง่สถาปัตยกรรมเนี่ยคือการดึงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาไว้ในบ้านหรือ ทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยรู้สึกได้ถึงภายนอกที่เราใช้เนี่ยเราใช้ทั้งสองตัวทั้ง outside in และ inside out คือสร้างบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยเองให้รู้สึกถึงข้างนอกได้ปกติเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านโดยที่ ปิดไม่มีหน้าต่างเลยก็อยู่ได้ใช่ไหมฮะแต่ condition ที่เราเพิ่มขึ้นมาคือการเปิดช่องแสงทำให้เรารับรู้ถึงเวลารู้ถึงอากาศข้างนอกนะฮะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นที่เราทำเนี่ยคือทำให้เส้นแบ่งระหว่างภายนอกกับภายในเนี่ยไม่ชัดเจน
เรานั่งอยู่ในบ้านแต่เราเห็นต้นไม้ เรานั่งอยู่ในบ้านเราเห็นว่าฝนตก เราจะมีความรู้สึกเหมือนกับเราไม่ได้อยู่ในกล่องที่ถูกปิดล้อมด้วยผนังสี่ด้าน มีการเชื่อมต่อภายในของ Space ที่ทั้งแนวตั้งแนวนอนเนี่ยนะคะ มี Inner Court ที่ เรา เราไม่ได้แค่จู่ๆเจาะรูตัวทาวน์โฮมแต่เราให้ตัวคอร์ดเนี่ยเชื่อมต่อมาถึงด้านหน้า เพราะฉะนั้นลมเนี่ยจะสามารถพัดผ่านเข้าไปได้จริงๆ การเชื่อมต่อทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในนี้มันเป็นสิ่งที่เราให้เพิ่มมาจากที่มันควรจะเป็น แล้วเรามองว่าตรงนั้นเป็น luxury เป็น luxury of living ค่ะ บางคนก็มองว่ามันเป็น sculpture นะคะ แต่มันเป็น sculpture ที่เข้าไปอยู่จริง มันคือการสร้าง space ให้คนอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้น space ตรงนี้การที่ใครก็ตามที่เป็น user ของโปรเจกต์นั้นๆที่เราออกแบบ เข้าไปแล้วมีความสุขกับ space ตรงนั้นนะพี่ว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด